สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับศึกรบสะท้านสวรรค์และวันนี้จะเป็นตอนที่ 46-50 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย นั่นคือแก่นแท้วิญญาณของราชาวานรโลกัน ดูเหมือนว่าข้าจะยังมาทันสินะ ฟุบ ราชันวานรโลกันพ่ายแพ้แล้ว พวกวานรโลกันทั้งหลายถอยไปหมดแล้ว พวกเรารอดแล้ว เจ้านี่มันสุดยอดจริงๆเลย น้องชายมู่ ขนาดราชันวานรโลกันยังพ่ายแพ้ให้แก่เจ้าเลย <laughs> ฮ่าฮ่าท่านพูดชมเกินไปแล้ว ข้าก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ ท่านพี่มู่เท่สุดๆ เจ้านี่มันอยากจะตายนักหรือไง ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าจะทำยังไงฮะ โอ้ยเอาพี่เสียไว้ชีวิตข้าด้วย เจ้าเด็กบ้า เจ้าทำให้ข้าเป็นห่วงแทบแย่ ท่านพี่เสียไม่ต้องเป็นห่วงไป เจ้าราชันวานรโลกันนั่นทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอ๊ะท่านพี่มู่ ท่านมันสุดยอดจริงๆเลย ท่านมันคือฮีโร่ของพวกเรา เดี๋ยวก่อนสิทุกๆคน วู้ฮู้สุดยอดฮีโร่ของพวกเรา ผู้กอบกู้พวกเรา ช่วยข้าด้วย ได้โปรดช่วยข้าด้วย มีคนเลวกำลังตามข้ามา แม่นาง เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม โปรดช่วยข้าที พวกคนเลวนั่นกำลังไล่ตามข้ามา ข้าจะช่วยเจ้าเอง มีหลายคนกำลังไล่ตามข้ามา ไม่ต้องกลัวนะ ค่ายพักของโรงเรียนวิญญาณทิศเหนืออยู่ใกล้ๆนี้แล้ว จริงเหรอ งั้นก็ดีเลย ฮ่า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 ยังไม่พอ ยังไม่พอหรอก เลือด ข้าต้องการเลือด ข้าต้องการมันมากกว่านี้ โรงเรียนวิญญาณทางทิศเหนืออย่างนั้นเหรอ คงจะต้องมีนักเรียนจำนวนมากที่หายไปแน่ สภาพของข้าที่ได้รับบาดเจ็บในตอนนี้ เจ้าพวกตระกูลลิว ฮะ สักวันเถอะ นี่มันรอยเลือด นางต้องอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แน่ แวมไพร์ตัวนั้นกำลังบาดเจ็บสาหัส นางคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอกนะ หัวหน้าตระกูลลิว รุ่นที่3ลิวหมิง เฮ้อ นางช่างกล้ายิ่งนักที่มาขโมยของจากตระกูลลิว นายท่านขอรับ แวมไพร์ตัวนั้นใช้ทักษะพิเศษที่สามารถรักษาบาดแผลร้ายแรงขนาดนั้นได้ด้วยเลือดจำนวนมากนั้น ที่เรียกว่าโทนิก กับผมได้ยินมาว่านักเรียนของโรงเรียนวิญญาณทิศเหนือก็อยู่แถวๆนั้นเช่นกัน พวกเราควรส่งสายลับเข้าไปด้วยหรือไม่ขอรับ ร้านของข้าหมู่ไป เจ้าว่าอย่างไง ข้าคิดว่าไม่ต้องหรอก น้องชาย พูดถึงโทนิก ข้าคิดว่าข้ารู้ว่าใครเหมาะมากกว่านะ โชคไม่ดีเอาซะเลยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ทางเดียวกับที่เจ้าแวมไพร์นั่นกำลังจะมุ่งหน้าไป ช่างบังเอิญเสียจริง <laughs> ฮ่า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 งั้นพวกเราก็ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยสิ แถมยังกำจัดทายาทตระกูลมู่อีก ข้าชักจะทนรอไม่ไหวแล้วสิ ตอนนี้มู่เฉินและกลุ่มของเขากำลังทำอะไรอยู่ หารู้ไหมว่าพวกเขากำลังเผชิญกับอันตรายที่กำลังจะใกล้เข้ามา ช่างน่าหงุดหงิดเสียจริง เจ้าฝนนี่ทำไมมันถึงตกหนักแบบนี้ ข้ากลัวว่าพวกเราจะกลับไปที่ค่ายไม่ทันแน่คืนนี้ ท่านพี่เสี่ยเอ๋อดูนี่สิ <laughs> ที่รักของข้า 1 2 3 4 5พอหรือยัง พวกเจ้านับมันมาทั้งวันแล้วนะ พวกเจ้าจะนับมันไปทำไม นี่ของเจ้า นี่ของท่านพี่ และนี่ของพวกเจ้า ฮะ พวกเราได้ด้วยงั้นเหรอ สองผลต่อคนที่เหลือของข้า ใช่แล้ว นั่นแหละมันยุติธรรมจะตายไป ฮะ แล้วส่วนของพวกเราอีกล่ะ ทุกคนก็ได้ส่วนที่เหลือแล้วนี่ พวกเราจะกลับไปที่ค่ายกันเมื่อฝนหยุดตก นี่เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ท่านพี่เสี่ยเอ๋อข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะเข้าสู่ขั้นที่สองของตาประทับมรณะ เจ้าคิดดีแล้วงั้นเหรอ ถึงแม้พลังของกระบวนท่าตามรณะและขอบเขตจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในแต่ละครั้งในการเข้าสู่ขั้นต่อไป แต่มันก็อันตรายมากจากผลสะท้อนกลับนะ ท่านลืมไปแล้วหรือไง ข้าคือมู่เฉินยอดอัจฉริยะนะ เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่อันตรายที่สุดในที่ราบทิศเหนือแห่งนี้นะ ไม่ใช่แค่เพียงเหล่าสัตว์อสูรหรอก เจ้าพูดถูก หวังว่าเจ้าจะทำสำเร็จนะ ข้าจะเป็นกำลังใจให้เจ้าเอง พวกเราด้วย พวกเราด้วย ถ้าอย่างนั้นขอฝากด้วยนะ อะไรกัน พลังวิญญาณที่มากขนาดนี้ ฮะ เราก็ว่าทุกอย่างนั้นง่ายได้ด้วยพลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่นี่ ช่างน่าทึ่งเสียจริงผลหยกสวรรค์นี่ ตาประทับมรณะไหลขอบเขตขั้นที่สองยา สำเร็จแล้ว เป็นยังไงล่ะ มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกจริงไหม มู่เฉิน นี่คือผลจากตาประทับมรณะ ข้าควรทำยังไงดี ข้าน่าจะระวังให้มากกว่านี้ ถ้ามันยังเข้ามาในตัวข้าเรื่อยๆ พลังวิญญาณของข้าจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆเป็นแน่ ข้ามาได้เพียงเท่านี้เองหรอกเหรอ ไม่ ข้าจะยอมแพ้ไม่ได้ หยุดซะ ยา ความรู้สึกนี้มันมาอีกแล้ว เราคิดว่ามันเหมือนกับคราวนั้นเลย มันมาแล้ว นี่คือจุดพลังวิญญาณอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ มู่เฉิน ตามรณะจงหยุด หยุดแล้ว น้องมู่เฉิน เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ดูสิ ข้าไม่เป็นไร น้องข้า มู่เฉิน อย่าทำให้ข้ากลัวสิ มู่เฉิน เกิดอะไรขึ้นกับพี่มู่นะ ท่านพี่มู่ ข้าว่าเขาแค่หลับไป เจ้าเด็กบ้า เจ้าเกือบทำให้ข้ากลัวจนแทบตายรู้ไหม อ้าวโถเอ้ย ดูสิพวกเจ้าทำอะไรลงไป ฟุบ ดูสิหลับเป็นตายเลยนะ ข้าไม่อยากเชื่อเลย ว่าพวกเราจะต้องแบกเขากลับไปที่ค่ายนะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เป็นเกียรติซะมากกว่าที่พวกเราได้พาพี่มู่กลับนะ ใช่ใช่เป็นเกียรติมาก ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นโอกาสงามๆมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พี่ชายมู่จะต้องตกใจแทบบ้าแน่ถ้าหากเขาตื่นขึ้นมา เอ๊ะ เอ๊ะ มีอะไรหายไปหรือเปล่า คิดอะไรไม่ออกเลย พี่หลัวจิงหลีหายไป เขาอาจจะไปชิงช่องหรือเปล่า เจ้าไปหาเขาสิ พวกเราจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้ เจียงลี เจียงลี ข้าไม่อยากคิดเลยว่าทำไมเขาไปชิงช่องโดยไม่บอกพวกเรา เขาไม่รู้จักคิดเอาซะเลย ช่างขาดวินัยซะจริงๆ ทำไมพวกเขาถึงไม่กลับมาอีก นี่ชักจะแย่ละ ข้าจะไปดูเอง รอเดี๋ยวสิ อย่าไปคนเดียวสิ ท่านพี่เสี่ยเอ๋อข้าคิดว่ามันชักจะแปลกๆแล้วนะ เช ใครอยู่ตรงนั้นนะออกมาซะ เจ้าเองหรือ เจ้าทำให้ข้ากลัวเกือบตายแน่ แล้วเจ้าไม่ได้วิ่งออกไป เกิดอะไรขึ้น ฮ่าฮ่า นั่นใครนะ ฮ่าฮ่าข้าไม่คิดเลยว่าจะเจอเด็กน่ารักน่ารักแบบนี้ในป่าลึกบนหุบเขานี้ เจ้าจะทำอะไร มาสิ ให้พี่สาวลิ้มรสเจ้าหน่อย ปล่อยเขานะ เอ๊ะ เป็นเจ้าเองหรือที่ทำร้ายเจ้าหลัวนะ เจ้าเป็นใครแล้วต้องการอะไร อะไรกันสาวน้อยเจ้าอารมณ์นี่ ความเร็วขนาดนี้ ความแข็งแกร่งขนาดนี้ พลังวิญญาณขั้นกงล้ออย่างนั้นเหรอ ไม่นะ นางมีพลังเทียบกับผู้ใช้พลังวิญญาณเลย